สวัสดีครับผมเป็นหนึ่งอ่าพันแสนนะครับผมหรือเป็นหนึ่งพรสำราญนะครับผมอ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเป็นหนึ่ง Official ให้นำเด้อครับผมมื้อนี้สีมายาวให้พี่ให้น้องครับผมแฟนคลับอ่าแฟนรายการของอ่าช่องเป็นหนึ่ง Official ได้รับฟังมันม่วนนำกันครับผม ประสานเสียงแคนโดยหมอแคนเบียร์ครับผม
ครับผม
เอาหันเนี้ยในวันนี้ทำบุญคุณค่าคือศรัทธาเพิ่นก่อสร้างก่อสร้างประสงค์ตั้งต่อบุญทำละว่าบุญบุญเนี่ยผู้ใดแต่งแต่งตัวบ่อยากไปในนาลง นาโลกจังทำบุญเนี่ยหาวิธีหาทางคำทางขับอเวจีนิพพานคำมอมแองก็แกงกันดานทรมานกันมากล้น มากล้นที่นี้ได้จังใดหวังสีหลีกกันให้ได้ ให้ได้จังคอยทำบุญพ่อเอ้ยพ่อแม่เอ้ยแม่เพื่อเป็นทุน เป็นทุนนำหนทางนี้ไปสวรรค์พุ่นหนุนนี้พ้นวัฏวนทั้งสี่หาวิธีหาวันแก่วันแก่กำให้แต่หลัง จังพากันคิดยับยั้ง ยับยั้งล้างสิ่งกำเวนบ่อยากกินไฟนาลุง นาลูกบองแปวไฟหอนแม่สุมนทาเขียนบทไทยบทไทยเราเป็นก่อนหนทำบาปอยู่กับผู้กระทำกรรมอยู่กับผู้เพิ่นสร้างเพิ่นสร้างวางใบใต้ตองเฮ็ดจังใดจังสิถึกจังสิต้องล้างสิ่งปฏิกูลเฮ็ดจังใดจังเป็นบุญจังฟังตอนนี้มีสัจจะใจจริงมันจริงมันทำกรรมทุกทาใส่วาจาอย่างนอบน้อมนอบน้อมใจมันซื่อตรงบ่ให้คุดบ่ให้คุ้งให้คงผิดจากของทำไกยากรรมวาจีกรรมและมโนกรรมนั้นอย่าพากันทำหืนดื้อหืนดื้อทำสามคำสั่งคือพุทธังธรรมังสังฆังทำกันไว้แล้วไว้แล้วถือมันอยู่ประจำ ตัวของทำเป็นบาปกรรมไม่ทำความดี กุมอินทรีย์ทำความดีทุกวันทุกวัน รวมสุขสันต์ทำทุกวันแต่ความดีงาม ความเลวทรามไม่ทำรับรองดีแน่ใจซื่อตรงมันคงไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่แย่แส เบียดเบียนปวงชนคนใดเอาไม่แย่แส เบียดเบียนปวงชนคนใด ไปทำได้ความดีกะสิเด่นไปทำได้ความดีกะสิเด่นเป็นบุคคลที่เลิศล้ำเลิศล้ำทำได้สู่แนวบุญของเฮาทำกันไว้แล้วไว้แล้วได้รับอานิสงส์ได้มั่นคงและถาวรถาวรชั่วกาลนานตาได้ชาตินี้ถึงชาติหน้าชาติหน้าผลพลาหนุนทรง หนุนทรงมีความยืนยงได้มั่นคงในชาตินี้ ชาตินี้มีเพื่อนนับถือได้สุขมือบุญบ่สูญหายได้สบายทั้งกายใจนั่งนอนเดินก้าวเอาอาณายินดีสมเสื่อนวันและคืนกะเคลื่อนใหญ่เคลื่อนใหญ่นี้ผลบ่วงกรรมดีทุกกรรมเพราะว่าทำความดีมีศีลธรรมประจำใจสนบุญเลยได้ตัดต่อไปสิมาไฟนาไฟนาบุญพลาสู้ซอยสู้ซอยสู้ซอยวิมานลอยอยู่ทันฟ้าท่านฟ้าคอยท่ารับรองด้วยพี่น้องใจถือถือศีลให้มันกินให้มันทานมันทานอย่ามัวหลงกรรมถือศีลธรรมไว้เป็นศีลเป็นศีลและหนทางเที่ยวทองเที่ยวทองเที่ยวทองโอเดนอให้ปึงปองไงปึงปองไงปึงปองมีแนวจอง ส่วนเงินทองก็สิไหลหลังล้นส่วนเงินทองก็สิไหลหลังล้นผลสร้างแต่ส่วนบุญบาปเป็นทุนละผลบุญคงได้ไปทางใดค่อยทำดีไว้อันตาลายบ่มีมาไกลทำบุญไปผลบุญคงได้บ่มีอันใดสิขวางกันสิขวางกัน อ่ะสวดๆครับผมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเป็นหนึ่ง Official ให้น้ำเด้อครับผมและอีกหนึ่งช่องทางครับผมคืออ่าเพจอ่า Number One นะครับผมอ่าติดตามเป็นหนึ่งได้นะครับ